สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในนามของ <laughs> โอความแหลกนะครับ NarimitKung นะครับ NarimitKung <laughs> หมายถึง NarimitKung เต็มไปหมดเบยนะครับ เดี๋ยว นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ แล้วก็พอดี เราก็อยู่กับ NarimitKung ตั้งหลายตัวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้เราจะไม่ อันนี้เป็นวิดีโอที่ไม่ได้โพสต์ลง NarimitKung Game Channel นะครับ เพราะว่านี่จะเป็นการอัปเดตนะครับ mod ที่ผมจะสร้างขึ้นนั่นคือ Armcraft Mod และ YouTuber Mod นะครับ มั้งนะครับ ผมไม่รู้ว่าตั้งชื่ออะไร แต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วง alpha แบบฟ้าแบบโคตรฟ้านะครับ คือ ยังไม่ค่อยมีอะไรนะครับ คือตอนนี้ผมได้สร้างม็อบตัวเองขึ้นมาก่อนนะครับ ผมก็ได้สร้าง mod นี้ขึ้นมาครับ ยังไม่เปิด ให้ดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ ยังไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้มัน spawn เยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าตั้ง spawn rate ไว้เยอะเยอะเกินนะครับ NarimitKung มันทั่ว world อย่างนี้มันก็ไม่ได้นะครับ โอเค เรามาดู mod ของผมกันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง mod นี้นะครับ จะเพิ่ม NarimitKung เข้ามานะครับสวัสดี ยังเหลือฟิลลี่คุงกับไลฟ์เกมเมอร์แล้วก็อสุคุงที่ยังไม่ได้สร้างนะครับ และก็ต้องไปปรับ spawn rate ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้คือ NarimitKung นะครับ spawn ได้นะครับ มีไข่ spawn ด้วยนะครับ แล้วก็มี ไอเทมโปรดของผมนะครับ ถ้าใครเคยดูคลิปของผมนั่นคือโทมาฮอคนั่นเองครับ ซึ่งจะ craft ยังไงครับ ไม่มีวิธี craft นะครับ เราต้องฆ่า <laughs> NarimitKung นะครับ ซึ่งมีเลือด เยอะมากนะครับ มีเลือด20นะครับ ฆ่าแล้วคุณก็จะได้โทมาฮอคมานะครับ ถึงมันจะไม่ขึ้นชื่อก็เถอะนะ เดี๋ยว ก็เมื่อคุณได้โทมาฮอคมาแล้วนะครับ ก็สามารถ ตอนนี้ damage มันมีแค่1นะครับ ยังไม่ได้ใส่ damage ให้โทมาฮอคด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าโทมาฮอคนี้นะครับ สามารถใช้เป็นเครื่องมือได้นะครับ ตอนนี้ lag มากเพราะNarimitKung spawn ไปทั่ว world เต็มไปหมดแล้วนะครับ game mode 0นะครับ อันนี้นะครับ จะขุดดินก็ได้นะครับ ขุดหินก็เร็วนะครับ ก็เป็น multi-tool ที่สามารถใช้ ยังมีประโยชน์ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ เราก็จะ add อะไรเพิ่มให้มากขึ้นสำหรับ mod นี้นะครับ นี่ก็เป็นการ beta ครั้งแรกนะครับ หรือการทำ mod ครั้งแรก มันเน่าอะไรก็อย่าว่านะครับ ถ้าทำเน่าอะไรก็อย่าว่าครับ ตอนนี้ผมเพิ่งสร้างใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวจะไปปรับนะครับความเร็วของNarimitKung แล้วก็เลือดเพิ่มนะครับ แล้วก็ไอเทมนะครับ แล้วก็โทมาฮอคก็จะปรับให้ damage แรงขึ้นนะครับ แล้วก็ปรับ spawn rate ของ NarimitKung ให้ไม่เยอะขนาดนี้นะครับ โอเค ก็นี่ก็เป็นการรีวิวนะครับสำหรับ NarimitKung Mod Maker ภาค1แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าผมปรับอะไรแล้ว หรือ add อะไรเข้ามาใหม่แล้วจะรีวิว <laughs> อีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เรามาบอกข่าวกันเฉยๆนะครับว่า mod ของเรานะครับ อีกไม่นานก็จะออกนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกับฟิลลี่คุงนะครับ ได้ช่วยกันสร้าง mod นะครับ เพื่อ จะเอามาเล่นให้พวกคุณดูแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าสร้าง mod แล้วก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เราก็จะมานำให้ทุกคนได้เห็นกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้มันยังไม่สมบูรณ์นี่คือการเริ่ม coding นะครับ หรือว่าสร้าง mod นั่นเองนะครับ โอเค ก็ ผมนั้นวิคุงแล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าโทมาฮอกหลายอันเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเจอมิสเตอร์ชิคเก้นแน่นอนนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้านะครับ ตอนนี้เริ่ม lag ครับ บ๊ายบายครับ